สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งช่องผู้ใหญ่แปลกว่าซั่นเถาะ กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บักโนรู พายุเข้าวันที่ 28 ก็จะเริ่มตั้งแต่คืนนี้แหละครับ โอ้ย พายุเข้า มันกะเน่า ตายแล้วเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮา เอา มาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนผู้เฒ่าครับ ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า บ่ออกมาจักเทื่อดอกครับ นี่ก็อยู่ใกล้ๆ บ้านแล้ว อยู่ใกล้ๆ วัดนี่ครับ แต่บ่ออกจักเทื่อ ช่วงนี้ก็มันปลูกดอกไม้ครับ ส่วนหนึ่งปลูกดอกไม้ ส่วนหนึ่งปลูกมัน ผสมผสานกันไปเด้อ หนึ่งก็มันพร้าว โอ้ มันพร้าวเข้าท่าอยู่เด้นี่ นี่มันพร้าวครับ ฮู้จัก พี่น้องฮู้จักมันพร้าวบ่เนาะ เนาะ เดี๋ยว เปียงนี่ อีจอมยุง เก็บผักอีตู่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย เพีย เทั้งบักนาวเทั้งสมุนไพร แต่ว่าอันนี้ยังเราสิได้ดีอยู่นี่ มันพร้าวนี่ แต่นี่ก็ โอ้ ดีกว่าปลูกมันบักหลายได้นี่ เพีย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  ต้นผักอีตู่ เอาไปเสียบ คุณครู อยู่ใกล้บ้านก็โดนๆ จั่งมาเลาะเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมาเลาะดอก บ่เกินประมาณ 100-200 เมตรนี่แหละ เลาะทีหนึ่ง เฮ็ดหยังก็บ่ว่าสิได้บ่นี่ ดินก็แกบแล้ว มันตกดูหลาย หาเลาะผักอีตู่น้อยไปก็ได้ เฮ้ย เออ มันน้อยหึงมันแก่แล้วนี่ เอา
ไปเสียบรถ
เดี๋ยว บักเขือ ใส่ไป กับต้มไก่มึงเด้เนาะ อ่อมกบบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ต้นหนึ่ง ขนาดใด ต้นน้อยๆ จังซี่มันยังบ่นั่น มันยังบ่ตาย ถ้าต้นใหญ่หลายตาย บูบี้ หมาคู่ใจ บรรยากาศท่งไฮท่งนาพี่น้องเอ้ย ก็สิร่มรื่นดีอยู่ โอ้ มันแต่ดินทรายแล้วมันเจ็บนี่ ฝนตกดู เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เลาะท่งไฮท่งนายามมื้อแลง ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ช่องผู้ใหญ่แป๊กว่าซั่นเถาะ สวัสดีครับ